มีอยู่บ่ผัวบ่าวมาหาลูกสาวจาังนี่มีอยู่บ่บ่ <c oughs> มีบ่มียังโสดบะช็อกไหมพี่น้องเอ้ยโสดติแม่ก็ได้ยังโสดอยู่เนาะโสดอือโสดมาสี่ปีแล้วเพราะว่าเพิ่นเมียงปากกันกับพวัวเนาะแม่เพิ่นปากกันกับพัแวแล้วก็มาอยู่กับกับลูกสองคนพี่น้องเอ้ยน้องเบลมักอยู่บ่บ่าวไทยนะมักมกเนาะเน่งกะปีสิแต่งงานน้องเบลยัน่งกะปีโมโห จะอยู่ไปก่อนบ่หรือว่าคันว่ามีคนมกักแงมได้ก็แตงแงมนะ่ะคันมีคนมาก,ก็แตงเลยแตงเลยเนาะหมื่นก็ได้อ <laughs> <c oughs> สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีงามแรกแรกวันนี้ออกมาเป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางฝั่ง้ายเพราะว่าเพิ่นซอยเด้อหนองเบลพี่น้องเป็นข้าวซันนึ่งกระสอบแล้วกับพวกพวกเพ็ดบัก ักพริกหรือว่าเกลือเป็นนวดละเตามที่ว่าเอาซื้อได้อายเป็นว่าซื้อโลดว่ะเนี่ยอะไรกับขอบใจอายเป็นไอร้อยใบไอเป็นอยู่ดีมีแห่งหลายหลายป่าธนาชีแน่ข้อได้สิ่งนั้นถ้าก็ขอเชิญหน,น,น่องปไปเลยมากระบ,บา้าผู้ชายกระบ,บ้าแล้วกระบ,บา้าเชิดมะโอ้ไก่นี่ใส่รอจจ้าเข้ามาไปเลยเอาสอบหนึ่งแล้วก็มีบักเพชรโลหนึ่งเป็นนวดทงไงแล้วก็เกลือสองทงเนี่ย แฝบตัวพงศ์สักเพอที่ว่าดีใจน้ำหนองอยู่พี่น้องที่ว่าอายพันสวยเหลือ้อบนมาวพุทไทยกับบ่าเทนมาขึ้นไปละน้องล้าผ้าหมอนทเช่นนั่งนอนตุมไก่ป่าตุมไก่ที่ตุมไก่ชูทีมงานกินโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนคนเดียวป่าววันนี้นะโอ้สบายดีบ่าทเทนมาสวัสดีขึ้นเก่าเดิมเนาะ นอดเนี่ยไม่ได่วมงานกันเนา้อลายผ้าลายปียจำไปใช่ได้นี่นะโอ้ยติดโทระเออติดโทระมาแช่นมาพลาจั่วช่องนี้โทระอะมาแต่เช่นี่นะสบายดีเอฟซีบาวกาสบายดีมาสบายดีน้องเบลสบายดีน้องอยู่เื่นกันไปมเหมือนนี่อยู่ผู้เดียวเออแสดงว่าแม่ออกสวนปะออกทั้งให้นาะช่องนี้เป็นหน้รูการทั้งให้พี่น้องเลยทีมงานเท่ากับเชียร์ เครื่องเอาคล้องขึ้นไปไปเพื่อนนอกให้น่องก่อนพี่น่องเพราะว่ามันจังไงเผื่อว่าเสียดูเห็ดกินหรือว่าใส่มาเขาหนุงเขาพี่น้องเลยอันนี้นะพี่อยากพอได้พี่น้องเลยสิเป็นยาต,ตำแนนไไหน่งคนโบราณเนียเพิ่นห่าเนีอยแยกรักเพิ่นคือแบบข <c oughs> องชองทั้งทีทั้งบอลพี่น้องเลยหอดเพื่อนหอดช่าว่วอาอ,อาาินี่บ่สว่าอินี่บ่ฮะว่าอินี่บ่เออ๋ยัจะยัดข้อนายเอกจะน้ไก่กินหมดเทป ก็ชอบทุ่งนะก็เป็นนวดทุ่งใหญ่ทุ่งหนึ่งพี่หนึ่งแต่เพิ่งเกิดเนียแบบอ้อออาวอยู่ทิ้งเลยและะ้ววะอยู่ทิ้งเลยและะ้ววะเยี่ยมมายาบอลลูกซาวจะได้ไหมเนี่โดนเลยบ่นไดมากเพ้นท์มาตลอดบ่เห <c oughs> ็นบ่หลุดเคยจะมาตลอดได้หรือไงก็เรามาทางไห้เลยอ่าเข่ามาไหา้นี่อ,า,อ,อยา,ายเป็นซอยเขาซานหนึ่งกระสอบดีใจอยู่ยบอ ดีใจในเพราะเดือนหนึ่งด้เนาะคนสองสามคนเนาะเราอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก่อนโดนเติบนะขอแจ้ได้ไหมเนาะก็ห่อเท่อนอนาช่เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนพร้องกันเอาเข่าเอาหนังห่อเพื่อนนะเนาะเราเจ็นมาเพิ่อจัดการนอดเทิร์นพี่สบายดีอีกตั่หนึงแน่ยเนาะสบายดีงามเป็นอะไคือว่าสาวมั่งมองเลยเจ็บคอเจ็บคอบ่สบายเป็นไอไหมเจ็บหรือไง เจ้ามืออะไรไเออทำมือเละบ่ได้ไปห้งหมอห้งหมอว่าฉันรู้เปล่แบบธรรมศาสตร์เลยบ่ได้กินยาอ๋อเพื่อสีเศร้าไฟ <Another. S 1> แห้งเนี้ยนาะเศร้าแบบธรรมศาสตร์เป็นกับเป็นธรรมศาสตร์ปล่อยแบบธรรมศาสตร์เลยโอ้บ่ได้ร้องคนนีย้ยงมันยำมันชินักกลัวเก่าเหมนที่ยายเนี้ยก็บ่ได้กินบ่เนี่ซามืออะไรบ่คนวะไข้แนบว่าฉันด้วยวะคือเก่าไข้ไข้เลยนาะ อเออขนมปบกินน้ำเย็นไม่นก็นสิ้อลงว่ายหรอกเพจังนงนะคือคือว่าใครมีเอฟซีโทรปลอบใจอยู่บ่า่วจังดีไว้หรือว่าในะบบมี <laughs> บ่มีเนาะ <c oughs> ดีเองแสดงว่าเออดีเองอพี่น้องไอตลอดแสดงไอเลิฟแซนเอฟซีนี่นอเองเดว่ราสงสัยกินนัน่ๆนๆกินน้ำยองน้ำเย็นไล่ยปจัก์จ้ว่าเจ็บข้อเจ็บยัง ไ่ได้กไปไซซ์ตนี้เออมานอนอยู่เวพี่อนญตีเดยนี่นอนอยู่เวพี่อนบ่เออจะมาไปนอนอยู่เวพี่อนพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพี่าัว่าสงสัยอากาศเปลี่ยนเนาะมาเลยเนาะแี่ก็เลยเจ็บคอช่วงนี้ไปกัเจ็บกับเป็นพี่น้องเลยกินข้าวเที่ยงแล้วป่ะน้องนาะอย่างอย่างหมดกินเนาะสามโมงสี่โมงเลยพี่น้องยังหมดกินข้าวเที่ยงหอยมันจะเป็นข้าวแรงเลยนี่ ต้องใช้ลดทุนคือมคือเมื่อนั้นนอกว่ามองกระทางห้กับบริกรกินข้าวเที่ยงเลยเนาะมากินข้าวตอนกินข้าวเศร้าประมาณหนึ่งโมงสองโมงปะตกแสดงว่าตอนเศร้าเลยตื่นมาเลยไปโรถมาตอนเที่ยงเบาะอวกเนตอนสามโมงเนาะสุนัขเขมาเนาะแม่ก็พ่อน้องดีดีขนาดมีแห้งอย่างบ่ทางบ่มีแห้งเลย เฉพาะคนจังดีพี่น้องเพิ <aja has been ugly> ่นอดเข่าอดน้าพี uh, ่น anyway. ้องเลยจะได้ว่ามือละคาบได้กินเข่าเนาะแม่มาเป็นหน่องเลยมือละคาบพี่น้น่องกินเข่าเลยอดบุหรี่ได้เฮ็ดเวียกเท่าได้แหงกินเข่าได้รับว่าเด้น้องมาหิวบ่จ่ะขันบชมวติว่าไปแต่เสาร์จะสามโมงจะกินเขาน่ะหิวอดมีแม่นอกซาเบลเพิ่นเข่ามานำเปอนเนาะเพราะว่ามีเอฟซีเป็นเอาเข่ามาให้ก็เลยเอาแม่เพิ่นเข่ามานำเนาะ กับพอดีเรากับมาแตาไฮเนี่ยพอดีมดจอดพี่น้องเลยกินข้าวแล้วบ่าจ้าวกินข้าวยังยังได้กินข้าวเศร้าปอพี่น้องตอนนี้บ่ายสองโมงสามโมงเลยพี่น้องเลยยังไม่กินข้าวเช้าพี่น้องมาแต่ท่าไฮเป็นอะไรบอกกินบ่ตังอดบ่หรือว่าจังไรหรือว่าข้าวเบิร์ดบ่มีอาหารบอกมีอาหารข้าวยังยังอยู่บ่หรือว่าข้าวเบิร์ดนะยัดนอยเดียยวังหนึอยเดียว กินประหยัดพอดีใครเนี่ยแต่บัวลายคนเนาะไหมเนาะเห็ดเวียกันชนรายเห็ดแต่สองคนคืออะไรนี่กันหลวงเบลเพิ่นบัสบายกับมิแต่ทางแม่เพิ่นไปเห็ดผู้เดียวพี่น้องเลยจะทักทางกับเพยทางให้บ่ทางผู้เดียวบ่เรือทางกับเพยทางกับไออ๋อก่อนดูกานทางให้เดีกยวนีเห็ดทำกันเนาะแล้ทางกะจุดให้กะปั้น จูดเราจะมาปั่นกันจูดให้มันแป้นในปั่นในพัชชินำอยู่เบื้องไรใช่ไหมนี่ยบอกเนี่ยหลายว่าปีหนึ่งนะแม่เข่าวนะชิลัยยัง <c oughs> หาหกสอบปันอ๋อปั่นกันในปุ่นหนึ่งหาหกสอบหรือว่าร่วมเบิด์ใ้ปั่นให้หาวหากสอบ,สอบข่าวให้พี่น้องก็ได้บอกข้ารานสอบหนึ่งเนาะประมาณข้าร้หนึ่งสองสอบนี่แต่แต่ละเมือแต่ละเว้นนี่ มีอยู่บ่ผู้บ่าวมาหาลูกสาวจังนี่มีอยู่บ่บ่มีบ่มีเพราะว่ามามาจะได้ก็มีแต่ว่าโสดโชดตลอดไงก็เคยเห็นผู้บ่าวเออบ่เคยเห็นอืมจักว่าเข้ามาตอนเลิกบ่จักบ่มีบ่มีบ่แม่ผู้บ่าวเพิ่นหลักมาตอนแม่รับบ่บ่จักเออแน่เพิ่นว่ายังบ่เห็นผู้ใดีปย่าวมาดิ่นน่ำพี่น้องเลยได้ยังกินแรง กินฟูเดียวเข้าวเลยกับแจ่ว๋อกินแต่ข้าวข้าวกับแจ่วโอ้พี่น้องเว้ยพุ่นดีขนาดได้น้องเบลเนะาะกินแต่ข้าวกับแจ่วน,น,นี่บัดมาหาปลาหาปูฮ้าปลาฮ้าสอดใ่ไรบ้านยำนี่บ้ามีเนาะเพิ่นอยู่กับแม่กับลูกสองคนแม่เพิ่นอยู่กับลูกสองคนพี่น้องเว้ยน้องซาเบลก็อยู่กับแม่สอง,สองคนเนาะยังโสดบัดซบไหมพี่น้องเว้ยโสดที่แม่กันเลยยังโสดอยูนะ่เนาะ อืมจักปีอะไรไหม4ปีฮะ4ปีโสดมา4ปีแล้วเออพราะว่าเพิ่นเมียป้ากันกับพัวเนาะเมีย่นปากันกับพัวแล้วก็มาอยู่กับกับลูกสองคน้องเลยแต่น้องเบลยังหน่อยผมเนาะหน้องเบลเจอ,อ,อจะเปล่าเจอเจอเนาะตะกี้เนาะอืมนอ้องอ่ามีมีไอเนาะมีไอหรือพี่นออ้องอ้มีไอคนหนึง่ง อ้ายคนหนึ่งเออแสดงว่าลูกลูกสองคนเน้อไหมมันมออบนนอกสองหมดหรือสามสี่คนเอาเอาพวกสองแสดงว่ามีมีมมเอื้อยมีอ้ายสามคนน,น้องเบลนี่ลูกสาวหล่านสะพ่อจะงามเนาะลูกสาวหล่านยังามก็มูดนะแมนแมนไปเลยงามได้มแม่เนาะแม่ก็งามก็ลูกก็เลยได้งามไปเลยถ้าได้สัตว์คารองลูกสาวหล่านี่ไหม จะเอาแพ่งยูบอกจูบม,มัมีผู้บ่าวมักนี่บูตัดชินโมตัดชินปร,ประมาณเทา่าไรประมาณตัวอย่างว่าเขาเคยเอาอยู่อยู่บ้านเท่านี้ครับประมาณค่าเงินนี่ประมาณเทา่าไรก็บห้าสิบล้านห้าสิบลาทประมาณขนาดเนาะเงินห้าสิบล้านแล้วเลยบ่ขัวควายอวเออยังมีเหี<อ>้ดมีช่างควายตัวหนึง่งแสดงบ่ฮอดแสนเนาะบ่ฮอดแสนบาทแม่งั้นเป็นเออห้าสิบล้านเงิ่อนนั้นในคันเทียบกันบ่แพงเนาะ แมนแมนเพราะว่าเขาอยากมากแพงพี่น้องเลยกับงว่วนตัวนึงบอก็อิงตามไรเอออิงตามเห็ดคองเนาะสุดบ่มีมมงว่วนเลยเอาเอาแบ่เอาเอาันนนั้ก็ได้ได้บอกได้บอกต้องได้งว่วนเลือกควยพี่น้องเลยสงสัย<ม>จังแลว้วพีผลการค้น,านาหาสิบล้านพี่น้องหาสิบด่านปะฮันหัวใจ <laughs> ลูกสาวหลาทับรมดากบแพงๆแน่งแน่ลยบอกพี่ไทยเอ๋แมนคนกางงามลูกสาวกางงามต้องแพงเนาะแม่เนาะ ก่ะดองงามกับแพงและกระลูโอ้ตอนเพิ่นไปเฮ็ดเวี้ยงในแม่กินฮอดใช่ปะตอนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์น่ะกินฮอดเพิ่นอยู่บ่เอะในเงินหลายบ่บ่ได้เฮ็ดเวียกนะในในแยกแสนจักลาดกระทำเขาอีเองในจักลาดน้องเบลมาตอนน่ะได้บ่เขาช่องสอบได้ได้อยู่เนาะ ໄຂແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍບໍ່ແມ່ນສະຫມຸດວ່າມີຜູ້ບ່າວມັກໃຫ້ເພິ່ນຢາກໃຫ້ອັນຜົວນັ້ນມາມາຢູ່ນแม่ບໍ່ຫຼືວ່າໃຫ້ນ້ອງເບວໄປຢູ່ຫນອງເຂົາເຈົ້າອິນຕາມລູກເນາານບຍບມີນາຕມີສແງຢູູຮືນຕຮືນຜົວດ້າຍາກນາເທືອຜູທາ ทางผู้ชายก็มีคนเดี่ยงก็เข้าไปได้เนาะแต่สาเหตุนี่มิแต่แต่งเมื่อเป็นบ่ผู้หญิงเนาะก็สิพให้ชิเลี้ยงแม่บบดนี้เนาะยากเลยบหดนี้เอาหลานมาเลี้ยงไปเยี่ยมไปยามเอายาแม่เนาะหน่อยไหมอือแม่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวไทยก็มักอยู่บ่หรือว่าเอาแต่ผู้บ่าวลาวเอาได้เบิดนทามแต่ลูกนะบัดนี้แม่นี่ว่าทําแต่ลูกทําแต่น้องเบลตลอด ค่ะือกันได้เป็นตามใจลูกเด้ค่ะลูกมกักแน่เดยกะแม่มักน้ำเนาะมันเดียมัมกอยู่บ้านบารไทยนะมักเนาะโอ้สแสดงว่าโอเคได้หน่แม่เป็นว่า,าตามใจลูกสแสดงว่าเอาได้ถ้าเอาเบลมัาไม่เท่าอา,ออากะศสบายอยู่ได้พี่น้องเลยค่ะลูกมักแบบได้เลยลูกอยากได้แบบได้กะได้เบิร์ตเป็นว่าขอแต่ค่ารองหาสิบบานก็นพอแม่สมมติว่าลูกถืกเลขเมื่อนนี่ลูกมาเอาก็ได้บ่ ลูกถือเลขมือนี่สิมาแล้วนี่ะราว่าดนั่นดป็ม่ฮานองนี่างนงเเดือนสัตทานหองสุตทานนะกะแง่งคือเก่าเนาะเนสดเปิดคือเก่าเนาะเฮ้ยไม่ได้สิปิดนะเมีอก่อนกปิดเอกมือได้หนองสิปิดก่สิปิดล้วบอกอ้นี่ไอ้สิมาปิดก้าวายังจะปีสิแต่งานน้องเบล นั่งยาปีมหูจียุไปก่อนบ่หรือว่าคันว่ามีคนมาแงมได้ก็แตงแงมน่ะคันมีคนมากะแ,แตงเลยแตงเลยเนาะมือ,อก็ได้โอ้อสแสดงว่า,งาตอนนี้น้องบ่มีเนาะแมนแมนติดกอนบ่แม่นน้องเพิ่นเลือกไปพี่น้องถ้าบ่มีคนลมคือซ้ำนอ้องเบลนี่พ,ออพ่อผัวแล้วบ่แม่ซ้ำนี่พอดีเอาผัวบ่มซ้ำนี่เอาได้บ,บ่ซ้ำเราจับน้ำมันเออแสดงแหละแต่ลูกอีเนาะ ขาลูกมาเอาได้นี่ก็ได้บ่อือไม่เท่าก็สบายสบายพี่นงค์เอ้ยเอาแต่ลูกว่าสมมติว่าน้องเบลไปอยู่น้ำพวานี่แม่บปกินฮอดตเ้าบ่ไปอยู่น้ำพว่ากนินฮอดแล้วมันคเคยอคยอยู่ตรงกันเนาะอ<ม>ือพี่นงเคยคันดีแทนเนาะมาอยู่เฮือนพี่เนาะบัดลูกลูกชายแม่ตัวที่ว่าอยู่อยู่น้ำข้าเจ้าอยู่น้ำทางพว่าแม่พว่าแม่ตะกี้หันเราก็มายามอยู่บ่ ช่องเขาช่องหนามใช่ปะ่ะลูกกับบ่มีแ<อ>สดงว่าเพิ่นทั้งลูกเพิ่นกับลูกทายเป็นกับบ่มีแนวสิให้เนาเนะเป็นแต่อาหารกับกินเนะาะเรื่องเขาหนาในชั้นไร้แถวเขตชัช้นอันทธเขาจะอึดพี่น้องเลยเพราะว่าเห็ดแต่ไฮคันมาเห็ดหน้านี่โอ้ถือว่าเลืออยู่เลือกินอันนี้เป็นเขาไฮกับมันบาดไล้เป็นไร ปีหนึ่งขันในไล่กับประมาณสี่หสิบเนาะขันไฮกวางในงามในพี่น้องเคยเคยได้บอสี่หสิบสอบได้บอบอเคยบอเคยสมัยแ่บอไม่น่าบออือแสดงว่าให้บอกวางบอแม่เห็ุแต่ละเทืองขวางบอกวางเขาบองามดินบมองามเนาะเพชรบอนเก่าบอห้แต่ละเทืองต้องทางทางบนเก่ามุนมุนไปตลอดทางใหมทางไหม โอ้ใช่ไหมปีช่องปีละทางไทยไหมคือว okay, ่าลำบากไกลบ่เห็นเห็ดไทยนะไกลบ่ไกลเลยไกลชนมันเออชนมันโอ้ทางทางผุนผุนเนาะผุนชนแต่ยังบ่หอดพูดที่บ่คืนหอดตี่พูดอ่ะยังได้ทางเลยเฉพาะรอกน้องเบลมาแต่ทางไทยมือนมาคราวเดียวหนุ่นกลับมาจะได้มาใกล้ๆนี้เนาะจ้าเมื่อไรเราจะไปทางไทยน้องเบล ได้จังมือซ่าเม,มือแล้ว,มมอ,ลวอือปกติไปคู่มือเลยเนาะ<อ>จักมือจักมือก่อนสิพาเอฟซีไปทางไฮสวยบ่มี FC เอฟซีเปิดมาหนะน้าสวงเลยคือตอนนั้นเนี่ยมีผู้ผู้บ่าวฝั่งไทยมากดมั่นสวยนั่นนองๆเนาะก็จะแล้วไหวเนาะแลวไหวอยู่บ่จต่ได้ยุติผู้บ่าวมาทางไฮสวยเนะยาะย,ยากได้เนาะอ <c oughs> ยากให้มันแล้วไหวเพราะว่า ดูการทางไงเข้ามาพี่น้องเลยประมาณเดือนได้แค่ขาจูดสำหรับทางตอนนึงเดือนชีเดือนหาบ่เดือนชีเดือนชีจูดเดือนเดือนหามมนซักบ่หรือว่าเดือนฮกผมให้นอนซักหาเนาะเดือนฮกพวกพวกกอดีซ<ว>ักปับแล้วฝนตกโอ้ตขับพี่น้องเลยหัวหน้ามันบอกชว่านนี่มีหมัมกแตงอยู่ไฮอยู่ยัยงชวนสิไปเก็บหมักแตงมากินปลูกหมักแตงแล้วไลกับหม่อยังหมักสลีบบอกเพิ่นปลูกได้บ่หมักสลีนี่ได้ หลายเนาะแต่ว่ามันบ่เกิดมันมันบ่เป็นกินบ่งามเนาะอือเพราะว่าสุอาคันว่ามีมักแต่งหลายๆแล้วสุอาสิไปไปเก็บแต่ว่าเวลาโหดเข้าน่ะบ่ต้องเอิ้นสุอาก็ได้เพราะคจะไปดดบ่เป็นจไดข้าเียแล้วปีจังพี่น้องเอ้ยยากคือกดเข้านี่บ่คือเกี่ยวข้าได้บ่ไทเนาะแม่นต้องแบบยังบ่ใส่บมือบ่เขาดเข้าหรือว่าใส่บมือก็ได้บ่ดเข้าะ ใส่บอดาใส่บอด้มันติดบ่อืออือต่ว่ามือแบบบ่มียังนี่ครับมือยัง <c oughs> ม,มือเป่าๆนี่ขูดขวากขูดขวักเลยมือบ่บาดบ่าน้องเบลขูดแต,ต่ละปีบาดด้วยกันหักแต่ว่าลึงเขื่อนแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นปกติพี่น้องเลยเขาน้าท่ามป้ากะทอดเพื่อนน้องเบลแล้วพี่น้องเลยที่ว่าไอลุยเพิ่นอยู่ฟังไทยเพิ่นให้ซื้อมาฝากน้องเบลอย่างน้อยก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งน,น้องเบลเนาะ กินสองคนสามคนพี่น้องเลยกลุ่มอยู่ที่เดือนหนึ่งเดือนปลายกลุ่มเรือไอ้เนาะเดือนหนึ่งเนาะแห้งโมโซกินเข่าได้หนี่งมาจักสองเดือนสามเดือนมาจักปั๊บไทยเลยนเพราะแท้เพราะมือราคากินเข่าเป็นมารงเบลเมนขับไปทางไหนมากกินสามมุมก็แล้วตอนแรกเล่ยพี่น้องเลยปวดเข่าแห้งเลยพี่น้องเลยอ้าน้องเบลคันว่าเนี่ยกับขอบมุกขอบใจเพันเนยเพราะพันไม่แห้งเห็นละเหตุการณ์เห็นงานนะไปฟอนมั้งขอบใจเด้อไอที่ซื้อเข่าให้น้อง ขอ้อายุดีม่แหงความเจ็บยาได้ความไครยามีเป็นระจำนี้เป็นอะไรำนี้บ้าน่อไล่ไล่ก็มได้น้อคอยอายเป็นอยู่ดีไม่แห้งท้าว่ายังสวดน้องเบว่ามาแต่งเอานนองก็ได้เมาพี็นอะไยแต่งได้บ้างเบีได้ได้เนาะแต่งได้เด้พี่น้องเอยออย่ดีไม่แหงการเรงงานก็ให้ไรงขึ้นแต่ข้ามไลาเนาะมาได้เนาะมาซัพพอร์ตช่ยเลือทีมงานเนาเรือกับดวนองแถวสดวนบด พอพูวทุกหนักต่อไปอีกพี่น้องเลยเฮงๆเรื่วยๆก็ดีใจน้ำหนองเพราะว่าเที่ยวมาแต่และเทื่ยกะบ่มียังบ่มียังให้น้องกะห,หายแต่เติมบัตรแต่และเด้ดนอนนั่งไอ้เมันกับ,บ่คักคั่นว่าเป็นแบบคือเป็นข้าวเป็นหนาหรือบ่หรือบ่อบกับบักเพชรข้าวสานานแห้งนวดเขาซานา,ซานแห้งกัไข่แน่เนยเนยยังน้อยกักลุ่มเป็นเดือนสองเดือนหมดแล้วเพิ่นแหนงบ่กมาเก็บข้าวพี่น้องเลยถือว่าคลิปนี้กัปิดไปซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเลยขอบมุกขอบใจทาง ไอ้คนไก่บ้านหรือว่าไอ้ลุยเป็นสวยเหลือทางน้องเบลแล้วกะ็ทางทีมงานเนาะไอ้เป็นสะพานบุญก่เป็นอยูด่ดีม่แหกปรารถนาเช่งไหนขอให้ได้ชิงนั้นเหตุการณ์เหตุงานก่ไหนเงิ่อนไหนขับไลา่พ่อปรารถนาเด้อพี่น้องเคยชิมมาจ้ำจ้น้องใหม่บายนั่นหนึ่งเป็ด